สวัสดีค่ะทุกคน Oyjaisapailooktungค่ะ สวัสดีจากเยอรมันเด้อค่ะเด้อ วันนี้ภารกิจอ้อยใจค่ะ <laughs> คุณสามีค่ะ ก็คือตากอันนี้ค่ะ อบพริกไว้ค่ะ ก็เดี๋ยวอ้อยจะเอามาคั่วบนกระทะแล้วก็จะปั่นนะคะ จะจะจะปั่นพริกจักหน่อยค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สามชั้นค่ะ ก็เดี๋ยวอ้อยจะมาคั่วนะคะ คั่วพริก จะรอดหรือเปล่านะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยว เพื่อนบ้านอยู่ไม่กี่หลังนะคะ ก็หวังว่าคงจะไม่จามระเบิดระเบ้อนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวคั่วที่ในหน่อย พริกจากในสวนค่ะ ก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ แต่ก็คือว่า มันก็เยอะสำหรับเราสองคนนะคะ ปลูกไม่เยอะค่ะ เราก็หลายพันมากเลยค่ะ ใส่เกลือไปสักหน่อยนึง ห่างเหินค่ะ ห่างเหินจากการคั่วพริก <laughs> สมัยอยู่ เมืองไทยนี่คือว่าสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ เคยเห็นคน คนแก่คนเฒ่าเขาทำกันนะคะ เวลามีงานบุญน่ะ ป๊าดเธอเนาะจามกันระเบิดระเบ้อค่ะ ค่ะ ก็ ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำเองอะค่ะ สามีก็คือว่าแกเก็บมาจากสวนเสร็จแกก็จัดการแกค่ะ แกไม่เอามาคั่ว อย่างคนไทยต้องมาคั่วก่อนเนาะค่ะเนาะ คือแฟนก็เอามา เนี่ยค่ะ มาตากแห้งเสร็จ เอามาอบแห้งเสร็จแกก็บดเลยค่ะ ไอเราก็คือว่าสามีทำให้ก็เออไม่อยากขัดใจเนาะ <laughs> ก็คืออ่ะปล่อยแกทำไปค่ะ คราวนี้เรามาลงมือทำเองค่ะ ก็ เลยว่าเดี๋ยวมาขั่วจักหน่อยนึงค่ะเผื่อพริกจะหอมๆ ค่ะ ก็เรียบร้อยนี่กระทะสุดท้ายนะคะ ก็มีตัวช่วยค่ะหน้ากาก <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวไปปั่นต่อค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาไปปั่นค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มปั่นกันเลย ทุกคนไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ เครื่องพังค่ะ ใหม่เลยค่ะ ตูดใหม่ค่ะ <laughs> โอ้ยตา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 ยนะคะ สรุปก็คือยังไม่เซ็ตค่ะ เหลืออีกนิดนึง เดี๋ยวมาตำมือค่ะ โอ้ยเรียบร้อยค่ะ นะคะ ก็ฉุนนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหล ความแตกต่างนะคะ ก็คืออันนี้ตำค่ะ ก็เหลือนิดนึงก็มาตำเองค่ะ แล้วก็อันนี้คือบดค่ะ ก็จะละเอียดกว่านิดนึงค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจอ้อยใจวันนี้ค่ะ ก็จะชุลมุนนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ เสร็จแล้วค่ะ พริก <laughs> ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลืออยู่ที่ยังเพิ่งไปเก็บมาค่ะ นี่นะคะ ยังอีกตะกร้าหนึ่งค่ะ ก็คือเดี๋ยวเอาไปอบแห้งก่อนค่ะ ก็มีหลายพันธุ์ค่ะ ก็คือผสมกันมานะคะ ค่ะ ก็ วันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ภารกิจอ้อยใจ <laughs> ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ